ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo จุดเริ่มต้นของโรคร้าย
เพื่อนทักบอกว่าทำไมคออ่ะมันเป็นพองๆอ่ะแล้วตัวเองก็มีอาการแบบเหนื่อยหอบง่ายหาหมอหมอบอกว่าเป็นไทรอยด์ก็นัดให้ไปผ่าผ่ารอบแรกก็ไม่มีอะไรก็มาทำงานปกติแล้วอยู่มาสักสองสามเดือนมันก็มีก้อนขึ้นมาเท่าเม็ดถั่วก็ไปถามหมอหมอบอกว่าเออมันเป็นเส้นหด มันเป็นอาการของคนที่พอเราผ่าตัดแล้วเหมือนมันโดนเส้นปล่อยจนมันขึ้นมาสุดตรงเนี้ยเท่าลูกมะนาวเจ็บที่นมก็เลยคำดูมันก็มีก้อนก็เลยไปหาหมอทีนี้เปลี่ยนโรงพยาบาลแล้วมาลงที่นมหมอก็เลยเจาะชิ้นเนื้อเจาะอะไรไปตรวจหมอบอกว่าเป็นมะเร็งทั้งสองที่ตรงคอเนี่ยมันต้องกลืนเล่ตรงนมเนี่ยใช้แสงกับคีโมวันนั้นก็ใช้บัตรสามสิบบาทแต่ว่ามันมีส่วนต่าง เวลาไม่มีก็แอบโทรหาน้องน้องก็ ให้ให้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยตอนนี้ก็ติดหนี้น้องสามหมื่นก็เลยบอกน้องว่าถ้าตอนที่พี่มีชีวิตอยู่พี่ไม่มีไม่มีปัญญาหาให้น้องได้ ก็คือตอนที่พี่ตายปุ๊บก็คือให้ไปเบิก ประกันธกส ก็จ่ายในนั้น แต่โรคผัวก็ยังไม่ไม่ไม่มีใครรู้เพราะเวลาเราเข้าไปหาหมอเราไปคนเดียว
ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ได้บอกสามีหรือบอกลูกหลานหรือยังคะอ๋อบอกแล้วเนาะ
บอกแล้วค่ะตอนนี้บอกแล้วบอกแล้วบอกเขาแล้วบอกสั่งเสียเขาทุกอย่างแต่
อืม
อืม
นี่ไม่กล้าบอก
อืมอ้าวทำไมอ่ะ
ไม่กล้าบอกเขากลัวแบบว่า เหมือนเหมือนภาระนะ คิดคิดเองนะ
อืม ครับ
เหมือนตัวเองเป็นภาระแล้วก็คุยกับน้องบอกว่าไม่ต้องบอกเขานะเหมือนเขาก็เวลาเราไปไหนมาไหนเขาก็อาหารการกินเขาก็ดูแลให้เราแต่นี่ตรงนี้มันเป็นของของเราอย่างเงี้ย
ของเราที่ยืมน้องมาใช่ไหมครับ
ใช่ที่ยืมน้องมา
อืม
เอ๊ะแล้วที่เมื่อกี้ที่บอกใน วี ดี อาร์ ว่า แล้วเดี๋ยวให้น้องค่อยไปเบิกถ้าเผื่อเราไม่อยู่แล้วเนี่ยนะ
คือป้าน่ะ
แล้วน้องเขาเบิกได้ไงอ่ะ
ไม่ไม่ก็เวลาป้าตายก็ ลูกหลานน่ะผัวก็จะไปเอาประกันจากธกสป้าเป็นสมาชิกของธกส
อืม อืม
ใช่สามีเราเป็นคนไปเอาใช่ไหมแต่เขาไม่รู้เรื่องแล้วเขาจะไปให้น้องได้ไงอ่ะ
ใช่แล้วก็ ก็
ใช
ก็ก็ก็เดี๋ยวจะบอกเขา
่
เออผมว่าบอกไปเถอะ
เขาเขาก็จะรู้ในรายการนี้แล้วมั้ง
เออ
ตอนนี้ยัง
บอก
รู้แล้ว
ไม่บอก
ไป
ตอนนี้รู้แล้วล่ะ
เดี๋ยวบอกนะ
ต้องต้องทำหลักฐานนะต้อง
หลักฐานเขียนก็ได้
ต้องเขียนเป็นหลักฐานนะ
เขียนไว้ก็ได้
เออเขียนเป็นหลักฐานหน่อย
คือ คือ
เราก็ต้องนึกถึงน้องบ้างใช่ไหมที่เขา
เป็นนี่ทำเท่าไหร่
ใช่
เมตตาเราใช่ไหม
ใช่
สามน่าจะสาม
คือระยะเวลาตลอดสี่ป
เอาไม่ได้เป็นหมื่น
ีเนี้ย ป้านันไม่สามารถทำงานได้เนาะมันไม่ไหวใช่ไหมคะ
ใช่มันมันมันไม่ไหวจริงๆเขาเขา
เออต่อให้มีเออสวัสดิการมีสามสิบบาทมีอะไรแต่มันมีค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้น
มีค่ะยังยังยังคอป้าป้าจะใช้สามสิบบาทไม่ได้
อืม
ครับ
อืมมันนอกเหนือ
เพราะว่าเหมือนนอกเหนือ
ยามันนอกเหนือจากอืม
แต่ถ้ายามะเร็งป้าเนี่ยเขาให้กินพวกฮอร์โมนพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ป้าไปปุ๊บป้าเปิดเสร็จปุ๊บป้าจะเสียสามสิบบาท
อืม
พอหมอบอกว่าวันนี้ป้ามียานะไปรับยาป้าต้องเสียอีก
อืม
แต่ไม่รู้ว่าส่วนต่างของยา
อ๋อ
อืม
ตัวนั้นนะเท่าไหร่
แต่ละครั้งมันก็ไม่เหมือนกันซึ่ง
ใช่ใช่
ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละที่ที่ต้องไปรบกวนน้องทุกครั้งทุกครั้งเลยแล้วก็รวมๆกันตลอดระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณสามหมื่น
ใช่ ใช่ สามหมื่น เขาส่งป้านันไปจุฬาไปกลืนแร่ค่ากลืนแร่หมื่นห้าโทรไปหาน้องเออพี่พี่จะกลืนแร่พี่ไม่มีตังเลยไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวน้องจะไปยืมเบิกเท่าแก่ให้ก่อน เขาให้ทุกอย่างแล้วเขาไม่เคยว่าเออที่พี่ยืมไปพี่จะให้น้องเมื่อไหร่เขาไม่เคยถาม มีแต่บางทีเราไป วันนี้พี่มาหาหมอพี่ไม่มีตังค์ติดตัวเลยยืมก่อนห้าร้อยถ้าห้าร้อยน้องจะโอนให้พันหนึ่งกลัวพี่ไม่พอใช้ จะเป็นอย่างนี้มีอะไรก็จะคุยกันตลอด
แต่ว่าอันนี้ไม่กล้าบอก ไม่กล้าบอกสามีไม่
ไม่ไม่บอกเลย
อืม
ไม่บอกเลยไม่บอกเลย
กล้าบอกลูก
อ่าวันนี้เสร็จแล้วกลับไปบอกเขานะ
น่าจะบอกแล้วมั้ง
นะบอกเขาหน่อย
น่าน่าจะบอก
แล้วแล้วส่วนที่ถ้าถ้าได้ล่ะได้เท่าไหร่
ตรงไหนคะ
ให้น้อง
ถ้าได้ไอ้ส่วนที่ว่าจะเบิกให้น้องไอ้ตรงเนี้ยได้เท่าไหร่
อ๋อประกันใช่ไหมคะ
ครับ
ครับอืม
ถ้าถ้าเราตายไปเราจะได้ตรงนั้นเราเขาต้องดูว่า แต่ละปีอ่ะคนตายเยอะตายน้อย
ซึ่งซึ่ง
ได้ได้ได้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณได้ไหมเฉลี่ยเฉลี่ยแล้ว
ประมาณประมาณน่าจะแสนกว่าบาท
อ๋อโอเคก็พอ
อืม
แสนก็พอพอจ่าย
พอที่จะ
อืมเข้าใจน้อง
พอจะ จะให้ครอบครัวด้วยแล้วก็ให้น้องด้วย
แล้วยังเหลือ
ก็ยัง
ต้องต้องต้องทำเป็นหลักฐานถ้าใจเราตั้งใจไว้อย่างนั้นแล้วนะต้องทำเป็นหลักฐาน เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย น้องจะไม่มาเกี่ยวเลยนะจะเป็น
ใช่
ใช่
ของของ
เดี๋ยว
จะเป็นครอบครัวของ
แล้วมัน
เดี๋ยว
ป้าเลย
จะพูดลำบากเรื่องนี้มันจะพูดลำบาก
ครอบครัวเขาเขาอืมเขาจะไม่สนใจคนอื่นเลย
ป้านันอืม
ถือว่าไม่รับทราบ
ไม่ไม่คือคือคือครอบครอบครัวป้ากับครอบครัวน้องมันเหมือนครอบครัวเดียวกันแต่เพียงแต่
เขา
ครับ
นี่ตัวเนี้ยป้าไม่กล้าบอก
นี่สิ
แต่เรื่องประกันเรื่องอะไรป้าก็จะคุยเออถ้า
ก็ได้บอกนะส่วนหนึ่งของน้อง
ต้องบอกต้องบอกต้องบอก
บอก
บอกไป
ถ้า
ป้าไม่กล้าบอกใครแล้ว
เลย
ต้องบอก
ลำบากน้องนะเดี๋ยวน้อง
ป้าจะได้ไปอย่างสบายไปอย่างที่ตัวเอง
ไม่ต้องห่วง
ไม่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 ทำให้ใคร
ติดค้าง
อ่าไม่ติดค้าง
อย่า
ในใจ
ในใจ
อย่าเพิ่งให้ป้าไปเลยตอนนี้หลานยังเล็ก
อืมป้าต้องอยู่ก่อน
หลานหลานหลานก็ไม่มี
อยู่ก่อนอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่ได้แหละแต่บอกไว้
นะครับแต่เราก็บอกเผื่อไว้เท่านั้นแหละ
หลานก็ไม่มีพ่อ
อืม
นะฮะ อืมเราก็ดูหลานไป
เผื่อนะเราเราก็บอกให้ป้าจะได้สบายใจนะคะ
จ้าจ้า
อืม
อ่า
จ้า
เนาะ
แล้วตอนนี้แขนแขนนี่เป็นยังไงคะ
แขนนี่หมอบอกว่า น้ำเหลืองอุดตัน
อืม
ฮะ
ถ้าถ้า
เลยไม่มีแรง
ไม่มีแรงคือมันชาหมดเลยตรงเนี้ยมันชามันมันเหมือนเลือดมันไม่เดินอ่ะ
มันไม่โฟลว์ อ๋อ
แต่ถ้าป้าห้อยอย่างเงี้ยมันก็จะมาบวมอยู่ตรงเนี้ย
อืม
บวมขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
อย่างนี้ต้องเอาเอาคล้องสายไหม
ป้าเวลา ใช่ป้าของ
เนี่ย
ใช่ไหมครับ
สายจะใส่อย่างนี้แต่แต่ถ้า
อืม
ห้ามลงอย่างเงี้ยอย่างอย่างนี้ได้
ครับ อืมอืม
มันมันจะไม่ลงแต่ถ้าลงปุ๊บป้าจะปวดแล้วมันจะบวมแบบ
ก็ต้องยกกลับมาใหม่เพื่อไม่ให้ไหลครับ
ใช่ใช่เหมือนตรงเนี้ยมันไหลไปหมดเลย
ครับ
ไหลไปหมดเนี่ยมันก็จะแข็งตรงนี้มันจะแข็ง
ต้องต้องรัดไว้เนาะ
รัดไว้ค่ะ
ถ้าไม่รัดแล้วมันจะบวมไหมคะ
ใช่ค่ะบวมค่ะบวม
ครับ
อืม
แล้วปวด
อืม
ปวดใช่ไหม
ใช่ปวด
โอเค แต่ที่มาวันนี้ก็คือว่าโอเคกังวลใจเรื่องหนี้น้องสาวนี้แหละเผื่อว่าวันนี้
จะเรื่องเรื่องนี้น้อง
โชคดีเนาะได้เงินกลับบ้านเราจะได้ไปให้
เราจะได้ให้น้องไปบางส่วนก่อน
จะบางส่วน
น้องได้บาง
ครับ
คือได้น้อยได้มากอย่างน้อยก็เออนี่พี่ได้เท่านี้เอาพี่ได้เท่านี้ให้นะน้องก็
ส่วน สักส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ
จะได้เออ
อืม
เขาก็ทำงานก่อสร้างเขาก็เหนื่อยเขาก็ตากแดด
ครับ
เนาะ
ตากลม
เออโอเคก็เป็นหนี้ทั้งหมดสามหมื่นค่ะพี่เป๊ะค่ะ
สามหมื่นค่ะ
สามหมื่นบาทคิดเลย
จัดการให้เรียบร้อยฮะจะได้ จากไปอย่างสบายใจแต่ในขณะเดียวกัน สู้มาขนาดนี้แล้วสู้ต่อไปสู้จนหยดสุดท้าย
เราต้องพาเงาอันเนี้ยไปสู่ความสุขอันยิ่งใหญ่ของเรา
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
เอาไพ่บาน
เรื่องผม
เซเปอร์
เดี๋ยวจะดูให้นะคะ เย้
สามผ่านเข้ารอบครับ
ได้สามผ่านก็รับไปก่อนเลยนะคะ สี่พัน บาทค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปลุ้นอีกทีนะป้านันนะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวฟังความคิดเห็นแล้วก็กำลังใจจากกรรมการทั้งสามท่านนะคะ ขอเริ่มจากคุณอาพิษณุค่ะ
ชีวิตป้านันมาถึงตอนนี้เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ ไม่กลัวความตายไม่ครั่นคร้ามความตายเพราะว่าผ่านอะไรที่ มัน ใกล้ความตายหรือเท่าเทียมกับความตายมาแล้ว อายุก็ก็ถือว่าตายก็ไม่เสียดายโอกาสไม่เสียดายชีวิตแต่สิ่งที่กังวลขณะนี้ก็คือ ภาระทางใจ ที่ น้องที่เราไปกู้เงินเข้ามาใช้เขาให้ด้วยความเต็มใจ แล้วญาติพี่น้อง ลูกหลานสามีไม่ทราบกลัวว่าจะเกิดปัญหา ทำให้เราพูดภาษาชาวบ้านคือนอนตายตาไม่หลับ วิธีแก้ไขปัญหานี้จะทำให้ได้ เท่าถึงเวลาจากไปจากไปอย่างสบายใจก็คือ จัดการปัญหานี้ให้ทุกคนรับทราบ เท่านั้นนะฮะทุกอย่างก็จะจบเลย บอกแล้วก็อย่าบอกด้วยวาจาทำเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเราจะต้องจ่ายเงินสามหมื่นในส่วนที่เราจะได้ประมาณแสนหนึ่งหรือมากน้อยกว่านั้นนิดหน่อย ให้กับน้องที่เรายืมกู้ยืมมาที่เหลือก็จะได้เป็นของลูกของสามีก็ว่ากันไป จัดการให้เรียบร้อยฮะจะได้ จากไปอย่างสบายใจแต่ในขณะเดียวกัน สู้มาขนาดนี้แล้วสู้ต่อไปสู้จนหยดสุดท้ายขอให้โชคดี
พี่จิ๊กค่ะ
คือต้องบอกเลยนะวันนี้ฟังชีวิตของป้านันแล้วนะคะเข้าใจเลยชีวิตว่าโอ้โหผ่านอุปสรรคที่เจ็บปวดมาเนี่ยแสนสาหัสจริงๆนะคือเป็น ธรรมดาคนเป็นมะเร็งเนี่ยนะจุดเดียวเขาก็จะ จะจะจะหมดสติแล้วจะไม่มีกำลังใจแล้วและนี่ของป้านันทั้งคอทั้งหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำให้เก่งจริงๆต้องยอมรับว่า เป็นคนที่ต้องเอาเยี่ยงอย่างของการอดทนจริงๆเลยนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยป้านันเนี่ย ต้องทำความอดทนอันนี้ให้สำเร็จคือคนเราเนี่ยต้องคิดอย่างเดียวว่าเราเกิดแก่เจ็บตายฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าคิดอะไรเยอะอย่าห่วงหลานว่ายังไม่อยากตายตอนนี้เพราะว่าหลานจะอยู่กับใครห้ามคิดไม่ต้องคิดเลยคือวันไหนถ้าเราจะไปมันก็ต้องไปวันไหนเราไม่ไปอาจจะอยู่ถึงสิบปีก็ได้ใครจะไปรู้ไม่มีใครรู้นะตรงนี้แต่ป้านันเนี่ยก็ต้องหาหมอบ่อยๆตามหมอบอกแล้วก็ทำจิตใจให้สบายตอนนี้ก็เครียดเรื่องน้องเพราะว่ายังไม่ได้เซ็นเซ็นอะไรไว้เลยที่เอาของน้องมาฉะนั้นแล้วนะวันนี้ป้านันกลับไปป้านันก็กลับไปคุยกับครอบครัวซะว่าวันที่ป้านันลำบากเนี่ยมีคนนี้น้องคนนี้ช่วยเหลืออย่างน้อยเนี่ยถ้าฉันตายหรือเป็นอะไรไปฉันขอทำไม่หน่อยนะเอาคืนเขานะทุกคนเห็นใจไหมเห็นไหมเรียกพี่น้องมาคุยกันป้านันจะได้สบายๆแล้วก็ลุกเดินอย่างสบายเออหมอนัดจะได้ไปหาหมอแล้วก็กลับมานอนอย่าคิดอะไรเยอะแล้วนะคะแล้ววันนี้ป้านันจะอยู่จะอีกกี่ปีหรือจะกี่วันหรือจะกี่อาทิตย์กี่เดือนไม่ต้องคิดปล่อยให้ชะตากรรมเขาขีดไว้แล้วปล่อยแต่ระหว่างนี้เราต้องมีความสุขกับการที่เราเป็นเราขจัดมันไม่ได้หรอกมันคือเงาเราไปไหนมันหันไปดูมันก็คือเงาไปกับเราฉะนั้นนะวันนี้เราต้องพาเงาอันนี้ไปสู่ความสุขอันยิ่งใหญ่ของเราอยู่กับหลานและก็จะมีความสุขและก็สู้ต่อไปขอบคุณนะคะขอให้พระ คุ้มครองค่ะ
พี่เชาค่ะ
ก็อย่างที่ พี่จิ๊กกับพี่นุบอกอยากให้ป้านันกลับไปเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถ้าวันนี้เข้ารอบไปก็ขอให้โชคดีได้เงินเนี่ยไปใช้หนี้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ไปจัดการกับธุระในเรื่องส่วนตัวในเรื่องของ รายสิ่งที่มันจะจะต้องตอบแทนมาเมื่อป้านันแบบไม่อยู่แล้วอะไรประมาณนี้มันจะได้ชัดเจนถ้าถ้าเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยก็จะยิ่งดีเราจะได้แบบยืนยันได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ป้านันมีเวลาผมอยากให้พี่นันเนี่ยหันหน้าลองเข้าหาธรรมะดูบ้างเผื่อเผื่อมันจะช่วยเยียวยาจิตใจในแต่ละวันของเราทุกวันนี้เนี่ยไม่ต้องคิดถึงวันพรุ่งนี้ปัจจุบันอยู่ให้มันมีความความสุขมากที่สุดอยากให้พี่นันคิดแค่นี้ตื่นมาแล้วมีลมหายใจแล้วก็มีความสุขในแต่ละวันอยู่กับครอบครัวอยู่กับหลานที่เรารักเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้พอไม่ต้องนึกถึงไปล่วงหน้าว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปมันจะทุกข์ใจไปเปล่าๆอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันให้มากที่สุดแค่นี้เองถ้าพี่นันคิดแบบนี้เป็นมุมบวกเนี่ยบางทีแล้วมันอาจจะเป็นผลดีต่อร่างกายของพี่นันเองก็ได้เพราะว่าถ้าคนเราไม่เครียดเนี่ยเขาบอกว่าในร่างกายมันจะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมามันจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขและมันก็จะไปทำลายเซลล์ที่มันจะก่อขึ้นมาเป็นเนื้อร้ายขึ้นมาอะไรประมาณนี้ผมเชื่อแบบนั้นว่าถ้าเรามีความสุขในทุกๆวันในแต่ละวันเนี่ยมันก็ใช้ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นอยากให้ป้านันคิดแบบนี้เนาะนะครับถ้ามีเวลาก็นั่งสมาธิสวดมนต์ใช้ธรรมะเนี่ยช่วยขัดเกลาจิตใจป้านันด้วยป้านันก็จะได้ใจเย็นแล้วก็มีความสุขนะครับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามักมีค่ากว่าสิ่งที่ผ่านมาเสมอครับ
ว้าว สุดยอ
สรุปก็เข้ารอบนะครับวันนี้ลูกหนี้เข้ารอบสามคนด้วยกันเดี๋ยวพบกันในรอบหน้าใหญ่
เดี๋ยวกลับไปบ้านกลับไปถึงบ้านป้าก็ จะคุยกับ กับครอบครัว ป้าก็จะบอกเขาว่าเป็นป้าเป็นหนี้น้องที่เขาไม่รู้ ว่าถ้าป้าจากไปยังไงไม่ว่าจะวันไหนก็ช่างที่ป้ายังไม่ได้ใช้หนี้เขาป้าก็จะทำเป็นลายลักษณ์อักษรให้ลูกให้รู้ว่าเอออันนี้ต้องใช้หนี้น้องนะ เท่านี้เท่านี้ ไม่กลัวนะ แต่ความเป็นห่วงมีแต่ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวแต่มันยังเหลือความเป็นห่วงมันไม่หมดจากความรู้สึกจากความคิดเราไงป้าเป็นห่วงก็คือหลานอีกคนหนึ่งแล้วก็ลูกคนเล็กลูกคนเล็กยังไม่มีครอบครัว นอกนั้นก็ปล่อยเขาได้แล้วเขามีครอบครัวเขาดูแลตัวเองได้
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด สามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้
รอบหน้าใหญ่
กลับเข้าสู่รอบหน้าใหญ่ รอบนี้นะครับจะให้เลือกคนละหนึ่งแผ่นป้ายนะครับด้านหลังเป็นรูปพี่จิ๊กนะครับใครได้รูปพี่จิ๊กที่ใหญ่ที่สุดเข้ารอบโบนัสจับคู่ไปนะครับรอบที่ผ่านมาได้คนละสามผ่านก็ได้เปลี่ยนได้คนละหนึ่งครั้งนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญคุณตุ๊กตาครับ สีอะไรครับ
สีแดงค่ะ
แดงครับคุณเบียร์ครับ
สีส้มครับ
ส้มครับ พี่นันครับ
สีเหลืองค่ะ
เหลืองครับอ่ามาดูกันสีแดงคุณตุ๊กตา หนึ่งเล็กสุดเปลี่ยนไปเลยฮะ
เปลี่ยนเป็นสีฟ้าค่ะ
ฟ้าครับ ไปที่คุณเบียร์ครับ หก ใหญ่สุดเบอร์แปดเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะโอเค ไปที่พี่นันครับ เจ็ด เกือบใหญ่สุดเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนถ้าคุณตุ๊กตาแปดนี่เข้ารอบ ถ้าเผื่อไม่ใช่แปดพี่นันเข้ารอบนะครับ ห้าครับสรุปแล้วพี่นันเข้ารอบ
รอบโบนัสจับคู่
กลับเข้าสู่รอบโบนัสจับคู่นะครับรอบนี้มีเวลาสิบวินาทีนะครับในการจำหน้ากรรมการทั้งห้าคน หลังจากนั้นเราจะเปิดภาพโจทย์มาครับถ้าเปิดจับคู่ตรงได้คู่ละ หนึ่งพัน บาท ถ้าครบทั้งห้าคู่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อม
เปิดภาพ ภาพแรกเลยครับ เป๊ะเลยครับ
สี่ค่ะ
สี่ครับ เป๊ะเลยครับอ่าหนึ่งพันบาทภาพต่อไปครับ เจินครับ
สามค่ะ
สามครับ ถูกต้องอีกหนึ่งพันภาพต่อไปครับ เช่าครับ
ห้าค่ะ
ห้าครับ ถูกต้อง ภาพต่อไปครับ พี่นุครับ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งครับ แน่นอนสี่ภาพแล้วและอีกภาพหนึ่งพี่จิ๊กครับเบอร์สองแน่นอนครับครบทั้งห้าภาพรับไปหนึ่งพันบาท
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เย้ยินดีด้วยนะคะป้านันดีใจด้วยนะ
วันนี้อย่างน้อยน้องก็ได้รับ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งละอ๋อใช่
ได้ครึ่งหนึ่งแล้วสบายๆ นะครับสำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับใครที่มีเรื่อง
นะคะ
ดูๆเผ็ดๆมันๆแบบนี้ส่งเรื่องราวของคุณมาได้นะครับที่ไหนเจิญ
ส่งเข้ามาที่ Facebook ค่ะทีเด็ดลูกหนี้กดสามสามค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับกลับมาพบกันใหม่นะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางไทยทีวีสีช่องสามกับรายการทีเด็ดลูกหนี้สวัสดีคร
ทีเด็ดลูกหนี้สวัสดีคั่ะ
บ
เย้
ยินดีด้วยครับขอบคุณนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ดีใจมากค่ะดีใจมากๆว่าเงินก้อนนี้ที่ป้านันได้ไปป้านันจะเอาไปให้น้องเลยค่ะ ให้เขาส่วนหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะยังไม่หมดแต่ป้านันก็ดีใจที่อย่างน้อยป้านันได้ ได้เอาตรงนี้ไปให้น้องบ้างค่ะเพราะป้านันติดเขามาป้านันไม่เคยได้ให้เขาเลย เงินส่วนนี้ป้านันจะเอาไปให้น้องจริงๆค่ะ ก็ขอขอบคุณกรรมการทั้งสามท่านที่ให้คำแนะนำอย่างดีให้กำลังใจอย่างดีค่ะคุณจิ๊กเนี่ยเขาก็ให้กำลังใจทำให้ป้านันคิดว่าเออทุกคนนี้ไม่มีใครอยู่อยู่แบบอยู่ค้ำฟ้า ถ้าไม่ไปวันนี้ก็ไปวันหน้า พร้อม ทำทำ ทำตัวเองให้พร้อมค่ะพร้อมกับจะไปหรือจะอยู่ก็ได้ค่ะ อย่างคุณชาวก็เหมือนให้เอาธรรมะ แต่ทุกวันนี้ป้านันก็มีนั่งสมาธิมีสวดมนต์มีอะไรทุกวันเหมือนกันค่ะ ป้านันหอบ เหนื่อยเพราะว่ามันเป็นที่ปอดไงพอเราไอ้นี้เยอะๆแล้วมันจะหอบ ยิ่งบอกความตื่นเต้นเนี่ยยิ่งหอบใหญ่เลย
อ๋อโอเค งั้นแค่นี้
ขอบคุณนะคะ
คุณปุ๋ยแม่ค้าขายดอกไม้และพวงมาลัย กับชีวิตที่ลำบากแสนเข็ญต้องประคับประคองครอบครัวให้อยู่รอดไปในแต่ละวัน
หนูช่วยแม่ทำดอกไม้ค่ะร้อยพวงมาลัยค่ะแล้วก็ม้วนโพค่ะแล้วก็เสียบดอกไม้ค่ะ
บางทีก็สงสารลูกเพราะว่าแถวเนี้ยเด็กเขามาเล่นแล้วเขาก็กินขนมกันลูกที่เห็นเขากินเขาก็เดินมาขอแม่ขอตังค์บางทีเราไม่มีเงินให้ให้เขาเราก็เสียความรู้สึกเราเหมือนกันที่แบบห้าบาทสิบบาทบางทีเลยให้ลูกไม่ได้เลย